โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว SRC Springfield นะครับSpring Refill หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละครับ Armory นะครับ 191A1 มือ 2 นะครับ เป็นเวอร์ชันV10 Ultra Compact นะครับ ก็ตามที่ผมตั้งชื่อคลิปนั่นแหละ ไม่รู้ผมอ่านถูกอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับลูกค้า นะครับนะผมไม่เชี่ยวภาษาอังกฤษแต่ก็พออ่านได้นะครับ ตัวนี้เป็น body โลหะผมเปิดราคาที่ 2,800 บาท พร้อมเล่น 3,100 บาท ฟรีค่าจัดส่งทุกรายการนะครับมาเปิดกล่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นงานไต้หวันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ใครอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่ตัว SRC นะครับ เพราะว่า ในตลาดเราเนี่ย SRC จะไม่ค่อยดังมากนะครับ คนเล่นก็ค่อนข้างน้อย แต่ถามว่ามันน่าเล่นไหมในความรู้สึกผมมันน่าเล่นในระดับหนึ่งนะครับ ด้วยเนื้องานของเขาเนี่ยก็จะดีก็คือ rate ราคาอาจจะ มันอาจจะต่างกับ ราคาอาจจะเท่าๆกับ WE นะครับเอาจริงคือ SRC เนี่ยเป็นบริษัท เหมือนที่ถ้าที่ผมรู้ข้อมูลไม่เท่าที่หาถ้ารู้ข้อมูล เหมือนจะเป็นบริษัทลูกของ WE อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือแยกออกมาเป็น SRC แต่แบรนด์เขาไม่ค่อยดังเท่า WE แค่นั้นเอง บ้านเราถามว่ามีขายเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะแต่คนเล่นค่อนข้างน้อยเพราะว่า คนมือใหม่ๆเนี่ยจะอินกับ WE มากกว่า แต่ถามว่า SRC ดีไหมผมว่าก็ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่แต่ราคาอาจจะถูกกว่ากัน WE สักเล็กน้อยนะครับ มันเหมือนทำออกมาเพื่อหาตลาดอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ มาเปิดกล่องกัน เปิดกล่องมาก็เจอตัวปืน magazine อยู่นี่นะครับ ในนี้คู่มือยังอยู่นะครับผม ปึ๊บ จริงๆ คู่มือมันวางข้างในแต่เขาไปแปะไว้ข้างในนะครับ SR 19 191 นะครับ Airsoft นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันของเขาว่าเขาผลิตปืนอะไรออกมาบ้างนะครับ ที่เป็น BB กัน นะครับ ก็ดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆ นานานะครับ SRC บางรุ่นอ่ะเขาทำมาเพื่อใส่แก๊ส CO2 ด้วยนะ SRC ที่เขาทำออกมาแบบ คือในความรู้สึกผมอ่ะ ลูกค้าผมคนหนึ่งนะเขาก็พูดให้ฟังว่า SRC ทำออกมาสไลด์หนากว่าเจ้าตัว WE นะครับ เนื่องจากผมรู้สาเหตุ เพราะว่าเขาเอาไปใส่พวกปืนแก๊ส CO2 นะครับ เพราะเป็นบางรุ่นเนี่ยมันผลิตออกมาเพื่อ CO2 โดยเฉพาะก็มีนะครับ รุ่นนี้ก็ผลิตมาเพื่อ CO2 เหมือนกันนะ ไม่ได้ผลิตมาเพื่อ แต่ถามว่า Max CO2 ของ WE เนี่ยใช้ไอ้ Max ของเจ้าตัวเนี้ยมันใส่กับตัวไหนได้บ้าง Max ตัวเนี้ยสามารถใช้กับเบลได้เลยนะครับ มันเหมือนผลิตออกมาเพื่อเป็นลูกค่ายลูกเพื่อที่จะเอาไปผสมกับค่ายเบลมารุยอะไรเงี้ยถ้าเป็นของตัว WE เองเนี่ยไม่สามารถใช้ด้วยกันได้ ต่อให้แม็กมันคล้ายกันนะ เดี๋ยวดูคล้ายกันขนาดไหนเอามาดู magazine ก่อนเลย ผมจะให้ดูเลยว่า แม่งยังกับเหมือนยังกับแพะกับแกะ นี่ เหมือนของ Army ไหม ผมว่ายังไงก็ใส่ด้วยกันได้ แต่ก็ต่างแค่วาล์วเนี่ย อันนี้เป็นวาล์วของ WE นะครับ จะส่วนใหญ่จะเป็นวาล์วของก๊อกที่เขาใช้แบบนี้นะ ถ้าเป็น 191 จะเป็นวาล์วตรงแท่งๆนะครับ เนี่ย แต่ดูเหมือนแม็ก WE แต่มันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ผมบอกก่อนนะ ใครอย่าไปหาใส่นะครับ มันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ เนื่องจากตัวเนี้ยมันเล็กกว่าไอตัวแม็ก WE มันจะใหญ่กว่า ใหญ่กว่ากันประมาณสักดูจากสายตาประมาณมิลนึงมิลประมาณมิลนึงมิลครึ่งนะครับ คือเอาง่ายๆคือบริษัทลูกตัวเองก็ไม่สามารถใส่แม็กตัวเองได้นะครับ ก็ถือว่าเขากำชับพื้นที่เลยว่า WE ก็ต้องเป็นอะไร WE เท่านั้นนะครับ ตัว 191 ของเขานะครับ <laughs> ก็อย่างว่าครับมันเป็นรุ่นท็อปของอันนี้ผมพูดในฐานะ WE ด้วยนะ เป็นรุ่นท็อปของ WE เลยครับ 191 เพราะเขาอึดมาตั้งแต่เกิดนะครับ ใช้คำนี้เลยอึดมาตั้งแต่เกิดนะครับ <laughs> WE เนี่ยใครเล่นพังนี่คือคุณต้องไปดูแลนะครับ เพราะ 191 ในตระกูลของ 191 เนี่ย แต่ละค่ายเนี่ยผมว่า WE นี่คือในราคาจับต้องได้นะ WE นี่คือ the best แล้วครับ แม่งอึดมากคือจริงๆ ถ้าเราดูแลดีเนี่ยคือไม่ต้องซ่อมอะไรเลยนะครับนะมาดูตัวปืนนะครับ ภายนอก สวยไหมเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ยิงลาย Springfield นะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ Springfield Armory นะครับ Springfield INC USA นะครับ number นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้นะครับ Springfield Armory นะครับ 1974 นะครับ ฝั่งนี้ก็ V10 Ultra Compact Caliber .45 นะครับ เป็นยิงลายนะครับ ไม่ใช่ยิงลายร่องลึกนะครับ เจ้าตัว grip ดูด้านบนด้านบนเป็นแบบเจาะ port นะครับ เจาะ port มาเลย ท่อในก็เห็นไหมเขาเจาะมาเลยนะครับ สวยๆเลยนะผมว่าสวยนะตัวนี้นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นแบบ 191 ธรรมดาเลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่ายิงยาก เพราะว่ามันสั้นนะครับเพราะตระกูลสั้นเนี่ยต้องยิงเผื่อตลอด ถ้าไม่เผื่อคือยิงไม่โดนเลยนะครับ ถ้าไม่เผื่อคือยิงไม่โดนเลยนะดูภายนอกไปแล้วดูอีกทีนึง grip มือเป็นแบบ grip ยางนะครับของ SRC มาเลยเห็นไหมเป็น grip ยางแบบครอบสองฝั่ง มาจากโรงงานเลยนะ ไม่ได้แต่งเพิ่มนะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ถ้าลองหาข้อมูลได้เมื่อกี้ในโบชัวผมเปิดก็เจอเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งพอท่านบอกเอ้ยแต่งมาเพิ่มเปล่าวะเปล่าครับ นี่เลย เป็นตัวนี้นะครับกล้องไม่โฟกัสนี่ เห็นไหมว่ามันเป็น grip ยางมาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ ก็คือมันให้ของแต่งมาอย่างหนึ่งเลย แต่ grip ยางขนาดนี้ถ้าเราซื้อเองก็แพงอยู่นะ ก็แพงอยู่ประมาณ ที่ผมเห็นถูกสุดก็เป็นแบบแผ่นยางปิดแล้วก็เอาประกับแปะ ก็อยู่ประมาณอันนั้นประมาณ100-200 บาท รวมค่าส่งนะครับผมไม่ได้ขายนะ แต่ผมเคยเห็นมาผ่านตา ถ้าเป็น grip ยางเลยแบบเนี้ย ซึ่งของบีบีกันก็ประมาณ 300-400 อยู่นะก็แพงอยู่นะครับ แต่นี่ให้มาเลยถือว่าคุ้มค่านะครับ มาดูข้างในกัน ถอดแบบ 191 เลยครับ เลื่อนมาตรงติ่งนี้ แล้วดันออกนะครับแหมมันติดนิดนึงนะครับเอานี้ดัน แล้วก็เรื่องล้างลำกล้องเนี่ยบางตัวผมก็ล้างให้หลังคลิปบางตัวก็ไม่ได้ล้างในคลิปเพราะบางทีผมลืมนะครับแต่หลังคลิปเนี่ยผมล้างทุกตัวล้างใหม่ทุกรอบเลยเพราะผมลืมนี่แหละ อ่ะเราก็มาฉีดซิลิโคนไล่ก่อน ดูว่ามันเลอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ดูเหมือนคราบเลอะนะครับเราก็หาแปรง แบบนี้ Shopee Lazada มีขาย เอาเลยครับขัดไปเลย ถ้าเราไม่ขัดบางทีอาจจะไปติดพวกสไลด์ติดทำให้ปืนเราแบบยิงกึกกักกักกักเอ๊ะมันติดอะไรวะ เปล่าหรอกครับมีเศษฝุ่นเศษอะไรเนี่ยเต็มไปหมดติดปืน นะพอมันติดปุ๊บมันก็ยิงอะไรไม่ดีมันก็ยิงแบบสะดุดสะดุดนะครับ นี่เลย อย่าใช้แปรงทองเหลืองนะครับมันไม่ใช่ปืนจริงนะครับหาแปรงที่มันเป็นแปรงแบบธรรมดา แปรงแบบขนพลาสติกอะนะขนแข็งอะครับเราซื้อได้ตามอุปกรณ์ร้านช่างก็ได้มีขายนะครับแต่ว่าบางทีแบบมันอยู่ตามซอกเล็กซอกน้อยเนี่ย ผมอยากหามาขายนะแต่ผมไม่รู้ว่าที่ไหนมันมีราคาส่งบ้าง มันเหมาะกับพวกบีบีกันมากเลย เพราะว่า มันขัดง่ายมากนะครับแบบเป็นคราบฝุ่นคราบสกปรกเนี้ยแล้วก็ขัดไปได้เลยนะครับแล้วก็ ฉีดซิลิโคนไล่อีกทีหนึ่ง นะ คือถ้าท่านปืนกระบอกเดียวท่านใช้ซิลิโคนกระป๋องหนึ่งใช้ได้ไปเป็น โอ้เกือบปีแหละเพราะท่านไม่ได้ยิงบ่อยขนาดผมหรอก ผมก็ test ยิงบ่อยกระป๋องหนึ่งอยู่กับผมได้ไม่เกิน2 เดือนนะเอ้ยไม่ใช่2 เดือนไม่เกิน2 อาทิตย์นะครับหมดล้างปืนลูกค้านี่ก็ตึงๆแล้วครับ <laughs> นะ เนี่ยแล้วก็ฉีดเข้าไปอย่างเงี้ย ให้มันเยิ้มออกมาเลยก็ได้นะครับ ห้องไกลใสไม่เลอะ นะครับไม่เลอะแต่รู้สึกสากๆเหมือนกันนะเหมือนมีฝุ่นนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาเช็ดกันอีกทีหนึ่งถอดเจ้าตัวชุดนี้ออกนะครับโดยการกดตัวหน้าลงดึง นะครับ ถ้าดึงแล้วไม่ออกแสดงว่าตัวนี้เป็นหมุดแบบดึงแบบนี้ เราก็ <coughs> ขอโทษทีครับ เดี๋ยวนะไม่ถนัดเลยนะครับ ปึ๊บ ดึงออกติดดึงแบบนี้เลยนะครับแล้วยกขึ้น ปล่อยแค่นี้เองนะครับก็หลอดออกมาแล้วส่วนตัวหน้าเนี่ยมันก็ feel เดียวกับ high capa ครับมันเป็นท่อใหญ่เราก็ดึงมันออกมาได้เลย แต่ต้องให้ไอ้ตัวเนี้ยชิดมาแบบนี้ก่อนนะแล้วค่อยดึงออกถ้ามันอยู่แบบเนี้ยมันจะดันไม่ออกนะครับเราต้องให้มันอยู่แบบนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับมาเช็คข้างในดูสักหน่อยสิโอ้โห นี่แหละครับตัวปัญหา ไอ้พวกฝุ่นตรงนี้ทำให้ปืนเราติดขัด นะครับเราต้อง ล้างก่อน ล้างเลยนะครับล้างเลยล้างเลยนะครับ เราก็ขัดนิดนึง อันนี้เห็นเหมือนคราบฝุ่นเราก็ขัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ขัดสักนิดนึงนะครับไล่พวกคราบฝุ่นคราบอะไรก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวยิงแล้วติดขัดขึ้นมาก็เดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะครับเราก็ล้างงี้ ตัวท่อในเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น ตัวลอนสัน แต่ถ้าใครถอดไม่เป็นนะครับไม่ต้องถอดก็ได้นะอันนี้ลอนสันผมเพิ่งจะเปลี่ยนผ้ากระดาษทิชชู่ไปนะครับก็สามารถเอามาใช้ต่อได้ นะครับแทงเข้าไปเลยนะครับใช้ลอนสันฉีดไม่ต้องเยอะนะครับเอาแค่ พอประมาณนะครับแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะครับ เอาแค่ให้หัวเนี่ยโผล่มานิดเดียวพอนะครับแล้วเราก็ดึงกลับ เนี่ย ในการล้างท่อใน นะครับเนี่ยมันจะมีเศษอาจจะมีเศษไอ้กระดาษทิชชู่ติดนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรอีกสักรอบนึง ขัดออกมาผ้าขาดเลย ไอ้กระดาษทิชชู่ขาดใช้กระดาษทิชชู่แบบหนานิดนึงนะแต่อย่าหนามากนะอันนี้ผมพันหนาไปหน่อย นะมันก็เลย ขาดนะแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้ามันเลอะมากเราก็ใช้รอบเดียวทิ้งนะครับแต่ถ้าเลอะน้อยก็สามารถใช้ซ้ำได้อีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็มาส่องกับ ไฟนะครับโอเคสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็ ผ้า ผมก็วางไม่เคยจะเป็นที่เป็นทางสักทีผ้านะครับ เช็ดสักนิดสักหน่อยนะครับ พอเราขัดไปเมื่อกี้เราก็ เอาซิลิโคนไล่สักนิดนึง ถ้าไล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่เสร็จแล้วเราก็ <coughs> ทาจระบีขาว นะครับ ปาดเลยนะครับ เนี่ยทาไปเลยเนี่ยพวกนี้ยังไงมันก็โดนสไลด์อยู่แล้วไม่ใช่สไลด์โดนท่อในนะครับ ท่อนอกสิไม่ใช่ท่อในพูดผิด นะครับนะทาไปเลย นะ จงรักและดูแลบีบีกันหรือของเล่นของท่านให้เหมือน ของที่เรายอมเสียตังค์จ่ายไปนะครับเชื่อผมแล้วท่านจะได้ไม่หงุดหงิดเวลามันพังคืออย่างน้อยเรารู้สึกว่า เรายังได้ดูแลมันบ้างนะครับไม่ใช่ว่ายิงจนพังแล้วเอามาซ่อมแล้วมาบ่นว่าปืนตั้งหลายบาททำไมพังง่ายจัง บางคนน่ะ เขาเล่นดูแลทำไมไม่พังล่ะครับ อันดับแรกก่อนจะโทษปืนต้องโทษเจ้าของปืนก่อนนะ อันนี้ผมพูดตามจริงนะครับเพราะว่าบีบีกันหรือปืนจริงเนี่ยถ้าเราเล่นแล้วไม่ดูแลยังไงก็พังนะครับ บีบีกันแบงก์กันปืนจริงอ่ะร้อยทั้งร้อยถ้าเราเล่นแล้วไม่ดูแลหรือใช้งานแล้วไม่ดูแลยังไงก็พัง นะครับ เล่นและดูแลรักษานะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ค่อนข้าง รักษาของในระดับหนึ่งนะครับอันนี้เวลาใส่ guide rod นะครับ ดึงมาแบบนี้ ปล่อย ตัวนี้มันจะมีรูอยู่ไหมเราก็ปล่อยให้มันเข้าไปในรูแล้วก็ขยับตัวนี้แทน นะครับปุ๊บแค่นี้เองนะครับ นั่นแหละครับเล่นและดูแลบีบีกันของท่านดีกว่าส่งซ่อมแน่นอนนะครับ ปืนต่อให้ราคาแพงแค่ไหน สุดท้ายมันก็มีวันที่จะพังนะครับไม่ว่าจะเป็นของประเภทไหนก็ตามต่อท่านซื้อของมาราคานั้นเป็นล้านนะครับแต่ของมันจำเป็นต้องใช้งานและเราไม่ดูแลเลยยังไงก็พังนะครับผมเปรียบเทียบกันให้เห็นแบบนี้ง่ายๆเลย นะ ก็นั่นแหละครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ดูแลท่านก็ต้องมาซ่อมถามว่าราคาซ่อมกับดูแลผมก็ย้ำตลอดว่าดูแลง่ายกว่าซ่อมถูกกว่าซ่อมไม่ใช่ง่ายกว่าซ่อม ถูกกว่าซ่อมแน่นอนนะครับเพราะอะไรต่อชิ้น บีบีกันไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงแต่ถามว่า คุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่ามันก็หลายหลายบาทอยู่ดีสู้เราดูแลซื้อซิลิโคนสเปรย์กระป๋องหนึ่งหาซื้อจาระบีขาว แบบญี่ปุ่นที่ผมบอกของญี่ปุ่นอ่ะ มันก็จะดีปืนเราก็จะอยู่กับเราได้นานนะครับ แค่นี้เองนะครับและระวังเรื่องอากาศนิดนึงนะครับช่วงนี้อากาศเย็นเนาะปืนอาจจะยิงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูตอน test ยิงแล้วกันว่า จะ work ไหมนะครับ เดี๋ยวผมเอาคลิปเปรียบเทียบอากาศให้ดูนะครับว่า อากาศแบบไหนควรจะยิงที่สุดนะครับแบบไหนไม่ควรยิงนะจริงก็ยิงได้หมดแหละแต่แค่แรงดันมันจะตกเยอะตกน้อยแล้วก็ปืนมีปัญหาตอนยิง นะครับ โอเคเรียบร้อยแมกกาซีนนะครับฉีดมาแบบนี้ ฉีดอย่างงี้ ฉีดอย่างงี้ นิดๆหน่อยๆพอนะครับไม่ต้องฉีดเยอะเพราะว่า มันต้องการแค่ซิลิโคนสักนิดสักหน่อยนะครับ โอเคประมาณนี้ ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว SRC M1911 นะครับผมตัว V10 Ultra Compact Caliber .45 นะครับมา ทดสอบยิงกันนะครับ แก๊สนะครับ 6-10 วินาทีโดยประมาณนะครับผมแล้วค่อยๆปล่อย นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึง ตัวเนี้ยมันจะใส่ลูกคล้ายๆ WE แต่ผมบอกต้นคลิปว่ามันใช้แม็ก WE ไม่ได้ นะครับนะมาดึงลงมาเลยนะครับ อุ้ย ปึ๊บ แล้วก็โหลดลูกนะครับ เรียบร้อยนะครับเหมือนเดิมครับอย่าใส่จนเต็มนะครับใส่แค่พอประมาณ นะครับอันนี้ผมใส่ไปเกือบเต็มนะครับก็จะ มันจะห่างจากช่องใส่ลูกเนี่ยประมาณ1ลูกนะครับอย่าใส่จนเต็มเกินไปก็พอนะ มาดู หน่อยนิ้วผมไปโดนตัวแขวนสไลด์แก ด้วยความที่ตัวมันเล็กเวลาผมจับนิ้วผมชอบไปเบียดอยู่เงี้ย แล้วมันจะค้างบ่อยมากนะครับตอนเทสยิงก็เป็นเอ๊ะผมสไลด์ค้างเพราะอะไรวะไปดูเอ้านิ้วกูไปดัน <laughs> นะครับดูความแรงนะครับ2 4 3 2 5 6 2 5 4 2 5 5นะครับความแรงตะมุตะมินะครับ recoil ไม่หนักมาก นะครับผม ความแรงตะมุตะมิ แต่ recoil ก็ไม่หนักนะ recoil ชิวๆเลยตัวนี้นะครับน่าจะคุมกระสุนค่อนข้างง่าย นะครับผม โอเคมาดูความแม่นยำกัน โอเคครับมาดูความแม่นยำกันนะครับเป้า10เซนระยะโดยประมาณ10เมตรนะครับก็ใช้ไฟฉายในการชี้เป้าผมหาอะไรมาจับไฟฉายแล้วครับมาดูว่า จะยิงโดนไหมนะครับ ขยับหามุมนิดนึงนะครับ ป้องแปงป้องแปงนะครับ ปิดไฟฉายแป๊บ โอเค ด้วยความที่ลำกล้องสั้น ไม่สามารถเล็งกลางเป้าระยะนี้ได้ นะครับเนื่องจากอะไร เนื่องจากผมต้องเล็งประมาณ เดี๋ยวเปิดไฟฉายให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ผมบอกการเล็งเลยนะท่านเห็นกล่องไหม นี่ ผมต้องเล็งประมาณ ใต้กล่องตรงนี้นะครับ เล็งประมาณนี้เพื่อที่จะโดนเป้าเล็กขนาด10เซนระยะโดยประมาณเนี่ย10เมตรเพราะมัน ระหว่างเสามัน5เมตรนะครับประมาณโอ้เกินด้วย นะครับประมาณ11เมตรโดยประมาณ 11-12 เมตรเป้าเล็กนะครับ ผมต้องเล็งใต้เป้ามาประมาณสักเนี่ย ประมาณสัก สายตาประมาณสัก1เซน นะครับ ประมาณใต้เป้า1เซนถึงจะโดนเป้าขนาดเล็กนะครับเพราะว่าด้วยความที่ลำกล้องสั้นคุณก็รู้อยู่ว่าลำกล้องสั้น ระยะหวังผลมันก็จะหายไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะมันยิงได้ไกลนะยิงได้ประมาณ 10-15 เมตรนะครับต่อให้มันแค่นี้ก็ตามนะมันยิงถึงนะครับแต่แค่ตอนเราเล็งเนี่ยมันจะเล็งค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าลำกล้องมันสั้นศูนย์มันก็สั้นตามพอเวลาเรายิงเนี่ยเราต้องยิงกดเผื่อเพื่อจะได้ให้เข้าเป้าที่ไกลขึ้นนะครับนะ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ยิงเสร็จแล้วนะครับลูกหมดสไลด์ครั้งเราแม็กออกก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิม นะครับผมจะพยายามพูดทุกคลิปนะครับเพราะว่ามีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเห็นแล้วอาจจะไม่เข้าใจ ว่าทำไมไม่ให้ตบลงแบบนี้นะครับเนื่องจาก ไอ้พวกเนี้ยมันมีโอกาสที่จะสึกได้หรือแตกร้าวได้นะครับต่อให้เป็นงานบีบีกันผมก็ไม่ควรยกเว้นพวกท่านไปอัปเกรดเป็นเหล็กแล้วของ Guarder ซึ่ง Guarder ก็จะมีของพวกก๊อกซะส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นนะครับแต่ถามว่ามันเป็นเหล็กมาแล้วมันก็ยังควรจะตบอยู่ไหมจริงๆก็ไม่ควรเพราะว่ามีโอกาสที่เหล็กถูเหล็กก็สึกได้แต่อย่างเดียวมันคือมันไม่แตกนะครับมันไม่แตกแน่นอนเพราะว่าเปลี่ยนสไลด์ทีหนึ่งเนี่ย แล้วสไลด์ใหญ่ไอ้อย่างเงี้ย หายากนะครับถ้าเป็นสไลด์แบบตัวธรรมดาเนี่ยหาง่ายแต่ด้วยความที่เป็นสไลด์แบบเนี้ยผมว่ายิ่งหายากเข้าไปอีกนะครับนะฮะก็ควรจะเล่นและดูแลเอาง่ายกว่านะครับการสไลด์สึกแตกร้าวนะครับแตกคือซวยนะครับสึกคือยังยิงได้ก็ถือว่ายังโชคดีนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับยิงเสร็จแล้วลูกหมดสไลด์ครั้งแนะนำให้ดึงแบบนี้ ถ้าดึงไม่ลง ก็ดึงไอ้ดันถอยหลังแล้วกดลงแล้วก็ปล่อยแค่นี้เองแล้วก็ลั่นไกทิ้งนะครับเหตุที่ต้องลั่นไกทิ้งทุกครั้งเพราะว่าอะไรกันลูกหมดสไลด์กันสปริงไกมันล้านะครับสปริงรองไกตัวเนี้ย มันล้าท่านเปลี่ยนเส้นหนึ่งก็100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทถามว่าท่านควรจะเสียตังค์ไหมก็ไม่เพราะไอ้100 กว่าบาทเนี่ย ยังไม่รวมค่าช่างนะครับ เพราะมันไม่ได้ถอดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ มันต้องถอดไล่เช็คแหนบสามชายด้วย นิ้วนี่อาจจะต้องเปลี่ยนแหนบ อาจจะต้องเปลี่ยนแหนบสามชายเพิ่มนะครับ เพราะว่าสปริงมันดันนานๆ งบมันดันสามชายกดลงไปนะครับ พอมันกดปุ๊บสามชายล้า ถ้าโชคดีดัดได้ก็แค่ดัดมันก็หาย โชคร้ายเปลี่ยน แหนบสามชายนะครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft หรือผมก็ว่าเพิ่มเติมตั้งชื่อคลิปนี้ครับ และ add ไลน์ add เฟซได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ